ขอบคุณครับมากันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุ 19 ปี ชิงแชมป์อาเซียน วันนี้ในรอบรองชนะเลิศทีมสาวไทยครับเอาชนะอินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ ในรอบรองชนะเลิศของวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงปรินเซสคัพอายุไม่เกิน 19 ปี ชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 19 ที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมเยาวชนสาวไทยแชมป์เก่าในชุดน้ำเงิน ซึ่งเข้ารอบในฐานะของอันดับหนึ่งของสาย A พบกับอินโดนีเซียอดีตรองแชมป์ปี 2000 ที่เข้ารอบมาในฐานะอันดับ 2 สาย B เกมนี้ทีมไทยยังคงนำทีมโดย 2 ดาวรุ่งทีมชาติชุดใหญ่อย่างชัชชุออนโมกศรีและพิมพิชยากกรำประสานงานร่วมกับณัฐนิกาใจแสน ปวีนุชเริงรำ ทิชากรบุญเลิศ วิภาวีศรีทองและลิเบโรอนิสายอดพินิจ โดยทีมไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็น 3 เซตรวดด้วยคะแนน 25-19 25-7 และ 25-20 ผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์เป็นทีมแรกได้อีกสมัย โดยพบกับผู้ชนะระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์ซึ่งกำลังแข่งขันอยู่ในขณะนี้ หลังเกมการแข่งขันโค้ชชำนาญดอกไม้หัวหน้าโค้ชทีมไทย พอใจเป็นอย่างมากกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม ที่สามารถควบคุมสภาพจิตใจได้ดีกว่าทุกนัด และเชื่อว่าทีมไทยจะสามารถได้แชมป์รายการนี้
วันนี้เองเกมเราถือว่าน่าพอใจมากนะฮะเพราะว่า เขาสามารถควบคุมสภาวะจิตใจในการเล่นนะฮะควบคุมสามารถเล่นในระบบ pattern ที่ฝึกซ้อมมาได้เป็นอย่างดีนะฮะเป็นที่น่าพอใจอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในเรื่องของการเสิร์ฟ ในการทำเปลี่ยนเสิร์ฟหรือในการลุกโต้กลับเนี่ยผมถือว่าน่าพอใจนะฮะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วแต่มันยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ การเสียเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าเราสามารถแก้ไขในจุดนี้ได้เนี่ยผมว่าทีมเราจะสมบูรณ์ 100% เลยทีเดียวครับ
ทางด้านของน้องบีมพิมพิชยากกรำอีกหนึ่งนักตบสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยก็ออกมาชื่นชมผู้เล่นทุกคนของทีมไทยว่าเล่นได้ดีกว่าทุกนัดที่ผ่านมา ขณะที่ในส่วนตัวนั้นกำลังปรับให้เข้ากับทีมให้ดีขึ้น
ก็เกมวันนี้เราก็ช่วยกันเล่นได้ดีค่ะ เล่นฟรีกว่าเมื่อวานค่ะ เมื่อวานเราเหมือนกดดันตัวเองมากไปค่ะ วันนี้ก็เราทำได้ดีค่ะ
แล้วเกมรอบชิงเจอกับเวียดนามแน่ๆมองไงบ้างจ๊ะ
ก็เจอกับเวียดนามเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เราก็จะคว้าแชมป์มาให้ได้ค่ะ
ตอนนี้ปรับจูนเข้ากับนกนิกได้ยังครับ
ก็เริ่มปรับกับพี่นิกได้นิดนึงแล้วค่ะ แต่ก็ยังเหลืออีกนิดนึงที่เราแบบต้องแก้ไขอีก
สำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันในรอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศ โดยคู่ชิงอันดับ 3 จะแข่งขันกันในเวลา 14 นาฬิกาและคู่สุดท้ายเป็นรอบชิงชนะเลิศ แข่งขันกันในเวลา 16 นาฬิกา มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน